After you pay a coin gain one go อ้าว อ้าว นี่มันสุดยอดของ Friendly Wager <laughs> ไปทุกพี่ ลุย ผมต้องใช้ดวงอย่างเงี้ยเหรอ ใช้ดวงอีกแล้ว มึงก็ขยันใช้ดวงอย่างเลย เอาบูนแล้วกัน เลือกด้วยความแบบ เสน่หาอย่างเดียว เลือกด้วยเสน่หา อุ้ยปีศาจ อุ้ยตอริมชนะแน่เลย ตอริมเป็นปีศาจ แดง เรียบร้อยแดง แดงแป๊ดไปมึง อย่างเงี้ย up tier ไม่ได้ก็ต้องกด กด ลาฟาร์มไม่ up tier ถูกไหม ไอ้นี่ up ไหมไอ้นี่ up ไปแล้ว ลาฟาร์มแพ้ดิอย่างเงี้ย ลาฟาร์มจะเป็นอะไรอ่ะ เอ้า เชี่ยลาฟาร์มชนะ โอ้ ผมทำอะไรลงไปวะเนี่ย ผมกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย ขวาไว้ โอเค โอเค อันนี้ทายลาฟาร์มใช่ไหมแล้วถูกใช่ไหม โอเคทำดีมาก ทำดีมากครูภูมิใจในตัวเธอ ใช้คอยได้คอย ใช้คอยให้ได้คอย แล้วมันไม่ได้ triple ด้วยนะ โอ้โอ มันรู้สึกว่าเหมือนบูนมันจะชนะยังไงไม่รู้ผมแทงใครไปวะเนี่ย โอเคโอ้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  คือผมแค่ต้องทายตรงนี้ให้ถูกอะถ้าทอริมกดแสดงว่า turn นี้ทอริมก็น่าจะอ่อนป่ะ เฮ้ยมันได้2ตัวเลย มันลาฟาร์มก็กด Royal Henchman โอ้โหให้ผิดสองห่อห่อได้ผิด โอ้โหทองผมไปเลย โอ้ถ้ากินในนี้ก็เศร้าป่ะ ถ้ากินในนี้ก็ไม่เศร้าแล้วทีนี้ ยิ้มเลย มีความสุขเลย ฟีดมาเพื่ออะไร turn นี้ไอ้นี่มันต้องกรอบถูกไหม อ่ะ อือฮึ โอ้เสมอ โอเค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  โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ETC นายเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆถ้าใช้หมดนี่ได้เท่าไหร่15ทองกดไอ้นี่ ใช้ใช้ใช้ ไอ้นี่ถือว่าเป็น coin ไหมไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ถือว่าเป็น coin อยากซื้อไอ้นี่อ่ะผมจะ buff ไอ้นี่ได้ไงวะ ผม up tier ผมใช้นี่ผมกดไอ้นี่ผมใช้นี่ผมซื้อไอ้นี่อย่างเงี้ยเหรอแล้วผมจะ buff มันไงค่อยว่ากันเงี้ยเหรอ ผมว่าถ้าบูนมันจะฟื้นมันก็น่าจะฟื้นตอนเนี้ย เพราะว่า turn ที่แล้วมันก๊อปอะไรไม่รู้ไปถูกไหมแต่มันดันไม่ได้ triple เนี่ยดิยังไงก็ต้องบูนแหละ อือฮึ ตบมารัวๆเลยโอ้โห โอ้โอ อ่าฮะ โอ้โอ อ่า ก็ยังก็ค่อยยังชั่วหน่อย ค่อยยังชั่วหน่อย ค่อยยังชั่วหน่อย โอ้ <laughs> อ่าไม่เป็นไรยังไงมันก็ต่ำกว่า15อยู่ดิ ต้องทายถูกไหมเมื่อกี้ต้องทายถูก เพราะเมื่อกี้ผมใช้ไปเยอะมากนะผมใช้ไอ้นั่นไปด้วยนะ ถ้าผมกด triple ตรงนี้ใช่ไหมผมกดไอ้นี่ผมได้กี่ทอง12ทองก็ได้นะ ได้แหละ ไอ้นี่น่าจะได้ tier คู่ tier คู่ tier คู่ไอ้สองตัวนี้ไปไงล่ะ โล โลคู่ ไอ้นี่ด้วยก็ได้มั้ง เอามา up ขายนี่ ผมต้องลงไอ้นี่ถูกไหมผมต้องขายสองตัวนี้ ซื้อไอ้นี่ หรือว่ายังไงดีวะ ซื้อไอ้นี่มั่นใจว่ายังไงก็ชนะปะ มั่นใจว่ายังไงก็ชนะ ทอริมอ่ะทอริมก็ได้อ่ะ ตบสายก่อนขอร้องเออมันจะได้แบบ อ้าวก็ค่าเท่ากันนี่หว่า <laughs> sorry นะ โอ้ยแต่มันได้ต้นไม้ไป มันได้ไอ้ต้นไม้ไป แต่เราได้ทองมาเพียบเลยนะ แล้วถ้าผมทายถูกด้วยนี่ก็คือยาวเลยนะ โอ้เหมือนจะทายไม่ถูกปะ โอเคไม่เป็นไร ไม่ถูกไม่เป็นไร การหน้ายังมีเพื่อน เจออะไรเจอ มีอะไรไม่รู้ โล แวนกับไอ้นี่อ่ะ ก็ได้อ่ะขายไอ้นี่ แล้วก็ขายนี่อ่ะ ขายพี่เบิร์ดอ่ะ มีเมกไหมเกมนี้มีเมกพี่เบิร์ดอ่ะ แล้วต้องปล่อยแบนแล้วใช้ไอ้ปล่อยนี่ แล้วใช้นี่แทน ปีศาจนะมี ออกไอ้นี่เพิ่ม อ่ะอย่างนี้เท่ากับว่าผมก็ไม่ได้ทองจากไอ้นี่แต่แค่จากตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วไหม งั้นโลทีหนึ่งไหม แล้วบอร์ดหน้าเจออะไรก็ต้องกินเนี้ยเหรอ งั้นกินบอร์ดนี้ไปเลยแล้วกัน เผื่อบอร์ดหน้าเจออะไรที่อยากได้จะได้ฟีด ล็อกอ่ะ ไม่มั่นใจเลย เดดลี่กับ ไอ้นี่ชนะมารัวๆเราต้องมีศรัทธา ในเพื่อนฝูง พี่น้องและผองเพื่อน โอ้สวย ดีนะมันไม่ตกเข้าตรงกลาง อ้าวลาก่อน ลาก่อนพี่บูน พี่บูน ข้าน้อยขอตัว ตายสามเลยเหรอวะ ตายยับแยบ อุ้ยเจอผีด้วย ถูกใจสิ่งนี้เลย เจอผีซะด้วย ออกแบทเทิลคายอ่ะ ก็ดูไม่ค่อยดี ไอ้นี่อ่ะโอเค ไอ้นี่อ่ะไม่รู้อ่ะไม่เอา ไอ้นี่ดีโอเค ไอ้นี่ก็ดี ผมขายไอ้นี่ friendly friendly ก็มีแค่ไอ้นี่ถูกไหม งั้นผมก็ปล่อยไอ้นี่ ใช้นี่ก่อน ปีศาจ ไอ้นี่อ่ะ แล้วผมปล่อยไอ้นี่ผมลงไอ้นี่ ผมก็ ซื้อไอ้นี่อ่ะ แต่ผมก็ต้องขายไอ้นี่ดิ ช่างมัน อ้าวแล้ว โอ้โอ้มึงบัฟใส่ตัวเองได้ด้วย มึงเอาอะไรใส่ตัวเองไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมใช่มันใส่ตัวเองได้ไอ้ชิบหาย โอ้โอ้มันใส่ตัวเองไปแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยแม้แต่น้อยเจ้าค่ะ ใส่ตัวเองไปแล้ว การ์ดอัพมาใหม่เหรอครับใช่ครับมันมี patch แล้วมันก็มี buddy เข้ามาเปลี่ยน hero power บางตัวเปลี่ยน buddy บางตัวแล้วก็มีการ์ดเพิ่มมา10ใบมั้ง เดี๋ยวหลังจบ stream แล้วผมจะไปทำคลิปให้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปลงให้นะ ว่ามีปรับอะไรบ้าง ผมต้องการเกาะผมจะได้แบบอย่างน้อยอุ่นใจหรือว่าไอ้นี่ตายตรงนี้แล้ววะ เออไอ้นี่อาจจะตายตรงนี้ก็ได้ โอเคผม top 4ทีนี้เกาะก็ไม่มีผลกับผมแล้ว ไม่มีอันใดกับ ข้าพเจ้าอีกต่อไป เมกอะ ไอ้นี่อะไอ้นี่อะไอ้นี่อะ ใช้ทองโล ใช้ทอง ผมก็ถอน ไอ้นี่อะถอนทำไมวะ ถอนพี่แบนเหรอถอนไอ้นี่อะถอนไอ้นี่ ลงไอ้นี่ก่อน tier 6อ่ะไม่เอาอันนี้ อุ้ยกินเหรอ กินไอ้นี่ทิ้งเหรอ กินน้องอนาลสีทิ้งเหรอ ขาย โลวะ โลปัตต้า อ่ะ ซื้อนี่อันนี้ปรับ stat ไอ้นั่นได้ ทีนี้ก็เริ่ม ขายไอ้นี่ถูกไหม ก็วาไปนี่ แล้วผมก็ลงไอ้นี่ แล้วผมก็กินน้องอนาลสี ปัง perfecto ทอง แล้วก็ขายนี่ ปรับไอ้นี่ ผมเอาทอง <laughs> เอาทอง ใช้ทองโล ซื้อ จิ้ม เอ็ก อุ้ย โอ้แล้ว DYQ หลุดแล้ว ผมต้องตบซ้ายนะเนี่ย ถ้าตบขวานี่ไม่รักกันจริงนะ ถ้าตบขวานี่เชื่อว่าไม่รักกันจริง รักกันจริงต้องตบซ้ายนะรักกันจริงต้องตบซ้ายลาก่อน ลาก่อนตอริม ลาก่อนตอริม The end is near โอเคครับจ้างั้นรอเล่นพรุ่งนี้ดีครับอีกชั่วโมงก็พรุ่งนี้แล้วนะ ได้เดี๋ยวมีไอ้นี่ลงให้ครับ ผมน่าจะต้องวัดกับไอ้นี่แหละ ผมต้องเอาถอนออกจากไอ้นี่ก่อน อยากได้วินฟิลลี่อ่ะ เอ้ยงั้นผมเจอไอ้นี้ปะ ผมอยากได้นากาที่มันให้ทองไม่มีนากาด้วยเกม ชิบหายละ ซื้อไอ้นี่ Discover Minion ไอ้นี่อ่ะไม่เอาไอ้นี่อ่ะเอา นี่ไอ้นี่เอาไหมเอา Battle Cry มันเยอะไปว่ะ มันเยอะไปว่ะ ไอ้นี่เอา โอเคมีที่ลงละ มีที่ลงแล้วเจ้าค่ะ ซื้อนี่ซื้อนี่ ซื้อนี่ไหมซื้อนี่ด้วยก็ได้ทองเยอะ เป็นคงทองเยอะ โกลเด้นใครได้อะ โกลเด้นทำไมอะไม่รู้ อุ้ยอุ้ยไม่ทันโอ้โอทองก็ได้ไม่ เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้18ป่ะ เออ ไม่ใช่ป่ะเมื่อกี้16ป่ะ อันนี้ก็ออกมาเป็นเท่านี้เออ นะ จริงด้วยได้เท่าเดิมเลย อุ้ยอุ้ยอ๋อเรามีคีป2ตัวไงเราก็ไม่ต้องกลัวมันหรอกแต่ไอ้ที่เก่งมันไม่ใช่ไอ้นี่นี่หว่าไอ้นี่เก่งนี่หว่า เราต้องสู้ไอ้ที่ต้องสู้ให้ได้คือเอเวนี่ ผมต้องเอาทอนออกอะ แล้วทองผมก็จะมีแค่หนึ่งเดียว โอ้โห แย่ละ ผมต้องทำอะไรวะ มันช่าง เยอะไปหมดเลย คิดไม่ทันเลยเจ้าค่ะ รีบเล่นก่อนนะ ลาบ แบทเทิลคายไอ้นี่ซื้อ ฟอนต์เหรอ ไม่ซื้อเอาออก โคเวอร์ พี่เบิร์ด พี่โคเวอร์พี่เบิร์ดก็ได้นะ แบทเทิลคายอะ ฟอนต์ใครอะ ฟอนต์ในนี้ด้วยอะฟอนต์แม่งหมดเลย เมกอะ มีเมอร์ล็อกไหม ไม่มี มีวินวอล์กอะเอา มีนี่เอา ผมต้องการวินฟิวรี่อะ ต้องการวินฟิวรี่ ผมจะลงโจรสลัดเอาทริปเปิลเงี้ยล่ะ จะตายเทอนี้ไหมวะ หาไอ้นั่นก็ไม่เจอ ไอ้ที่เอาทอนออกอะ อย่างน้อยเคลียร์ DYQ อะ โอ้ตบสวยด้วย ตบสวยด้วย โอ้ตบสวยด้วยถ้าอย่างนี้ก็ไม่แพ้ละชนะละ18เหลือเท่าไหร่เหลือไอ้18 3 8 6 3 6 2 12เหลือ12อ่ะทีนี้มันตีกันแล้วผมเจอผีอะดิถ้าไอ้นี่ไม่แพ้ผีอะ แล้วผมมีเวลาได้ฟาร์มเทอร์นี้ผมก็สบายแล้วปะ ผมแค่ต้องหาเอาทอนออกให้เจอ แล้วผมก็ขายไอ้นี่ทิ้ง ปีศาจไม่มี ทองไม่ได้กดไว้ด้วย งั้นต้องกดก่อนเงี้ยเหรอ ไอ้นี่มันดูไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะเออจริงๆมันก็ อาจจะไม่ไหวก็ได้นะ ทองตัวนี้ยังได้อยู่ปะไอ้นี่ไปปะ ผมหา Windfury อย่างเดียวอะ Windfury ไม่อยากได้ Reborn อยากได้ Windfury เมกอะ Battle Cry ลงไอ้นี่อะ แล้ว turn หน้าปล่อยใครปล่อยนี่ไปอย่างเงี้ยเหรอ มีไอ้นี่กับไอ้นี่ ขาดแค่ Windfury อะถ้าได้ Windfury นะเอาไอ้นี่ไปซ่อนนะ แล้วก็รอแบบไอ้พวกนี้เคลียร์รีลอยเสร็จแล้วค่อยเอาออกมาตบนะ สบายเลยวะ ไปบือดือโบวะ ก็ต้องจิ้มไอ้นี่ให้เป็น หรือว่าผมจะซื้อไอ้ฟังกัสไว้ เผื่อ ผมแค่ต้องเคลียร์แบบใช้พี่เบิร์ดปะ พี่เบิร์ดแล้วก็ตบโป๊ะโป๊ะก็ชนะละ เออ คือถ้ารู้ตัวผมว่าไอ้นี่มันสู้ได้ไอ้นี่มันแค่ต้องเออผมต้องทายผิดแน่เลยไอ้นี่แค่หาพี่เบิร์ดมามันก็สู้ได้แล้ว อืมผมต้องสู้กับไอ้นี่ถ้าผมสู้กับไอ้นี่ผมก็ไม่แพ้ แต่ถ้าผมสู้กับไอ้เนี่ยผมต้องหาพี่เบิร์ด มาแก้ ว่ายังไงเราก็ต้องหาเบิร์ดวะ เออยังไงก็ต้องหาเบิร์ดก็ได้วะ เพราะถ้าแต่ผมขาดอยู่แล้ว ถ้าแต่ผมขาดอยู่แล้ว นี่ไง มันไม่พอ ถ้าสู้ไอ้เนี่ยถ้าแต่ผมขาดไม่มีปัญหา ไหน Windfury วะ ไหน Windfury วะ โถ่เอ้ย โอ้จานเอา Windfury ดิ Eye of the Earth Mother อีกแล้ว อืม โอ้ดีไวชิว ยังไงดีวะ ปีศาจอะไม่มี รวมแล้วแต่ กดมาก็ได้อะ เดินหน้าค่อยว่ากัน โอ้โห เลือดก็12เองนะเออก็ลืมคิดไปว่าเลือดก็ น้อยนิดก็จิตลิดเปล่าวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอะไรไปแพ้เอาอะไรไปแพ้อือโอเคชนะ ลาก่อน เฮ้ยมันยังเหลือไอ้นี่อยู่ว่ะ มันยังเหลืออ่าอย่านะอย่านะอย่านะเอื้อ เอื้อ โอ้โอ้แพ้บ้างวะ โอเค โอ้โห เกือบ เกือบแพ้ เกือบก็ไม่ใช่เกือบแพ้เกือบเสมอ โอ้โห แม่งรวยจริงบาลอฟอะ คือแบบโกลเด้นไอ้นั่นคือแบบ แต่อันนี้คือผมทายผิดสอง turn แรกแล้วผมก็ทายผิดช่วงหลังๆด้วยนะ คือแบบบาลอฟแม่งรวยจัดเลยอะ